ครับก็สวัสดีครับนักเรียนนะครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิปนี้จะสอนต่อวงจรขนานแล้วก็ วัดความต้านทานในวงจรขนานความต้านทานรวมเนาะ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม กระแสวัดแรงดันตกคร่อมนะครับ สามอย่างในการวัด นะครับอย่างแรกนะครับวงจรขนานที่ครูเลือกใช้ก็ความต้านทานมีประมาณนี้นะครับ ใช้แรงจ่ายแรงดัน ดี ซี เนาะหรือ power supply ที่เรามีนั่นแหละครูตั้งย่าน สิบ โวลต์นะครับ ใช้ความต้านทานตัวแรกคือ อาร์ หนึ่ง สองร้อยยี่สิบ โอห์ม ตัวที่สอง ห้าร้อย โอห์ม ตัวที่สามเป็น หกร้อยแปดสิบ โอห์มนะครับ อ่ะอย่างแรกนะครับในการต่อวงจรขนานเราต้องหยิบตัวต้านทานมาเบอร์ให้ตรงก่อนนะครับ ครูก็หยิบขึ้นมานะครับตัวแรกที่ครูใช้ก็คือ สองร้อยยี่สิบ โอห์มนะครับการต่อวงจรขนาน เราจะต่อภายในแถวตัวเองก็ได้ไม่ไม่ไม่ใช่คำว่าภายในแถวตัวเองก็ได้ต่อเป็นแนวตั้งนะครับหรือจะต่อเป็นแนวนอนก็ได้ อยู่ที่เรานะครับเนาะอ่ะอย่างแรกครูจะต่อเป็นแนวตั้งนะครับโดยที่ครูจะเลือกใช้เป็นการต่อสองฝั่งนะครับฝั่งนี้กับฝั่งนี้เนาะคล่อมไป ใน เอ่อสองฝั่งเลยนะครับทำไมถึงเลือกคล่อมเพราะว่าในฝั่งของมันเองเนี่ยมันจะเดินแถวแค่แนวตั้งใช่ไหม เดินแถวแนวตั้งของมัน นะครับแนวตั้งของมันก็วิ่งลงมาตรงนี้ใช่ไหมเวลาเราต่อวงจรเดียวกันต่อมามันก็ถูกตัดตรงนี้แล้วมาเริ่มใหม่อีกฝั่งหนึ่งนะครับครูถึงเลือกคนละฝั่งกันนะก็เริ่มต่อ นะครับเป็นแนวตั้งตัวแรกสองร้อยยี่สิบนะครับ เสียบไม่เข้าย้ายรูได้นะครับ โอเคนะครับตัวที่สอง ห้าร้อยโอห์มนะครับ อ่าตัวที่สาม หกร้อยแปดสิบนะครับ อ่ะต่อลงไป ประมาณนี้นะครับอ่ะเห็นไหมประมาณนี้ แยกออกจากกันนะในระหว่างแถวมันเองกับตัวต้านทานต่อมาครูใช้สายไฟในการช่วยหรือในการเชื่อมระหว่างตัวต้านทานนะครับเพื่อถอนวัดกระแสจะได้ง่ายนะครับ ก็ต่อไปเชื่อมไปนะครับ อ่ะทีนี้นะครับครูก็ใช้สายสีเหลืองนะครับต่อเข้าไป จุดไหนก็ได้จุดหนึ่งนะครับสีน้ำเงินจุดหนึ่ง แล้วเอาสายไฟเพิ่มเติมมาเชื่อมเนาะระหว่าง เพื่อเวลาเราวัด ไอ ที จะได้ไม่ปนกับ ไอ หนึ่ง นะครับ โอเค ครับอ่ะ ประมาณนี้ในการต่อวงจรขนานเนาะของครูนะ เวลาเราวัดจะได้ ละเอียดนะครับไม่ปนกัน ทีนี้นะครับอย่างแรกเนาะเราควรจะวัดตัวต้านทานก่อนนะครับอ่า อาร์ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง ก็คือจุดไหนจุดนี้ อาร์ หนึ่ง สองร้อยยี่สิบ โอห์มนะครับวัดตั้งย่านโอห์มนะครับคูณเท่าไหร่ก็ได้ แล้วก็ zero adjust กันด้วยนะครับอ่าคูณใช้คูณสิบก็ zero adjust มาที่คูณสิบ ให้ได้ศูนย์นะครับอ่าพอได้ศูนย์แล้วครูก็ทำการ วัดมัน คล่อมเลยนะครับ อ่า อาร์ หนึ่ง คูณได้เท่าไหร่เนี่ย เอ่อ ดูแถวบนนะครับแถวบนสุดแล้วคูณด้วยคำว่าสิบเนาะคูณได้สิบ สิบสี่ คูณได้สิบสี่นะครับสิบสี่อ่ะก็เขียนสิบสี่ วัดได้สิบสี่เนาะ อาร์ หนึ่งขอเขียนเป็นมุมแล้วกันข้างล่าง อาร์ หนึ่งคูณได้เท่ากับสิบสี่ตั้งย่านคูณสิบ รวมแล้วได้หนึ่งร้อยสี่สิบโอห์ม นะครับอ่ามา อาร์ สอง อาร์ สอง คูณได้เท่าไหร่ก็คือตัวนี้ นะครับตัวนี้ อาร์ สอง คูณได้ สิบสี่เหมือนกันนะครับสิบสี่ คูณสิบนะครับก็จะได้หนึ่งร้อยสี่สิบโอห์ม นะครับอ่า อาร์ สาม วัดในวงจรนะ อาร์ สาม อาร์ สาม ได้เท่าไหร่เนี่ย ก็ได้สิบ ก็ได้สิบไม่สิบสี่สิบสองนะครับครูดูเส้นผิดนะครับเป็นสิบสองเนาะ อ่าสอง คูณสิบเนาะก็เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบโอห์ม R ตัวอื่นๆด้วยนะครับเป็นสิบสองเพราะว่าครูดูเส้นผิดเนาะขอแก้หน่อยนึงหนึ่งร้อยยี่สิบโอห์ม นะครับสิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบโอห์ม นะครับทีนี้เราแก้ไขหมดแล้วได้หนึ่งร้อยยี่สิบโอห์มเท่ากันหมดเลยนะครับทีนี้ลองวัด ไอ ที ละ ไอ อาร์ ที นะครับก็คือวัด R ตัว แรกกับตัวสุดท้ายนะครับวัดจิ้มตัวแรกเลย ตัวสุดท้าย ก็ได้เท่าไหร่ ได้ที่สิบสองเหมือนกันนะครับอ่ะสิบสอง อาร์ ที ก็ได้สิบสองนะครับ เพราะว่าอะไรถึงได้ หนึ่งร้อยยี่สิบโอห์มเท่ากันหมดเลย อ่านะครับตามทฤษฎีของ อ่า ความต้านทานรวมของวงจรขนานแล้วนะครับเขาจะมีทฤษฎีอยู่ว่า ความต้านทานรวมในแต่ละจุดเนี่ยนะครับเมื่อรวมกันแล้วเนี่ย มันจะต้องมันจะต้องเข้าสูตรเนาะเมื่อรวมกันแล้วนะครับการหาความต้านทานรวมนะครับในวงจรขนานเขาจะมีสูตรว่าอะไรหาเป็นคู่กับหาทั้งหมดใช่ไหมนะครับการหาเป็นคู่ เอออันนี้เดี๋ยวครูจะสอนในวงจรขนานดีกว่าอันนี้ครูมาสอนวัดเนาะเดี๋ยวเอาแค่วัดแล้วกัน นะครับ อ่า นะครับทีนี้ทีนี้ อ่าเราวัดความต้านทานครบหมดแล้วนะครับเราก็จะสอนวัดแรงดันตกคร่อมทีนี้วัดแรงดันตกคร่อมเราก็ต้องต่อ power supply นะ นะครับทีนี้สีเหลืองครูต่อสายไว้เอาไว้เพื่อต่อ อ่าแรงดัน ที่เป็น output บวกสีดำเอาไว้เป็น output ลบนะครับทีนี้ก่อนเราจะต่อเข้าไปในวงจรเนี่ยเราต้องเอามัลติมิเตอร์นะครับวัดย่านแรงดัน ดี ซี ก่อนนะครับวัด อ่าสีฟ้าเข้าสีแดงนะสีดำเข้าสีดำทีตั้งย่าน วี ดี ซี นะครับเสร็จแล้วตั้งเสร็จแล้วเราใช้สิบโวลต์เนาะเราก็ตั้งให้มันเกินสิบโวลต์แล้วเปิด power supply ครับตั้งให้ได้สิบโวลต์นะครับครูตั้งย่านห้าสิบเนาะก็ดูให้ได้สิบโวลต์ในแถวห้าสิบ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับอ่าเสร็จแล้วก็ ปิดก่อนแล้วก็ถอดออกมา ทีนี้ครูก็ต่อสายเข้าไปนะครับสีน้ำเงินเข้าสีเหลืองเนาะที่เป็นบวกสีดำเข้าสีฟ้าที่เป็น เอาพุตลบนะครับ ยัดวางด้านล่างนะจะได้ไม่รกนะครับ ประมาณนี้เนาะทีนี้นะครับครูก็จะเริ่มวัด แรงดันตกคร่อมก่อน แรงดันตกคร่อมนะครับจะเริ่มวัดก่อนอ่ะอย่างแรกครูก็วัดนี่เลย แรงดันตกคร่อมที่เป็น วี หนึ่ง นะครับทีนี้วัด วี หนึ่ง อ่ะวัด วี หนึ่ง เนาะอ่ะตั้งย่านสิบโวลต์ก็ได้นะครับเพราะเรามีตัวต้านทานช่วยละ นะสิบโวลต์ พกสีแดงไว้บนนะเข้าฝั่งบวกนะครับ อ่ะทีนี้สิบโวลต์เนาะ ได้เท่าไหร่เนี่ยสิบโวลต์ได้สิบโวลต์พอดีเลยเราก็ตอบเท่าไหร่ มันจะได้เท่าไหร่เนี่ยประมาณ เกือบเกือบสิบเนาะเหลือขีดหนึ่ง นะครับเก้า เก้าจุดแปดครูว่าเขียน วี หนึ่ง ได้ เก้าจุดแปด เก้าจุดแปด โวลต์นะครับ วี สอง ล่ะแดงไว้บนเหมือนกัน แดงไว้บน ครูก็ได้ เก้าจุดแปด เหมือนเดิมเลยนะครับ เก้าจุดแปด นี้ตัวสุดท้าย ครับได้เท่าไหร่ เก้าจุดแปด เท่ากันนะครับไม่ถึงสิบเนาะ เก้าจุดแปด โวลต์ ครับทีนี้เราจบแล้วสำหรับการวัดตัวต้านทานนะครับไอ้วัดแรงดันตกคร่อมนะครับเราเหลือตัวสุดท้ายคือ วี ที การวัด วี ที คือการวัดที่จุดที่มันเข้ามาเลยเนาะนะครับหรือเราจะวัดที่ตัวต้านทานตัวแรกกับตัวสุดท้ายก็ได้นะครับ ก็วัดไป ได้เท่าไหร่อ่ะ เก้าจุดแปด เหมือนกันนะครับเราเขียนไป เก้าจุดแปด โวลต์สำหรับ วี ที นะ ในการวัดนะครับแปดโวลต์โอเคเนาะ อ่ะต่อมานะครับทำไมความเอ่อต้านเอ่อแรงดันตกคร่อมถึงเท่ากันเขาบอกว่าในวงจรขนานเนี่ยถ้าเกิดเราต่อแบบวงจรขนานจ่ายแรงดันเข้าไปเนี่ย เอ่อการคร่อมโหลดแต่ละตัวนะครับจะมี เอ่อแรงดันที่มันเท่ากันในทุกจุดนะครับอ่าอย่างนิยามของเขาจะเขียนไว้ว่า วี ที เนี่ย จะเท่ากับอ่า วี ที จะเท่ากับ วี หนึ่ง บวก เอ่อ วี ที จะเท่ากับ วี หนึ่ง เท่า วี สอง แล้วก็เท่ากับ วี สาม นะครับ ประมาณนี้เราได้เท่ากันทุกตัวเนาะนะครับจบแล้วสำหรับการวัด แรงดันตกคร่อมกับ ความต้านทานในวงจรขนานเนาะครับต่อมาการวัดกระแสบ้างนะครับการวัดกระแสการวัดกระแสนะครับที่ครูต่อวงจรแบบนี้เพื่อที่ต้องการจะถอดวัดกระแสนะ นะครับการวัดกระแสเราต้องตั้งมัลติมิเตอร์ไปย่าน ดี ซี เอ นะครับหรือย่านย่านแอมนะครับของมัลติมิเตอร์เนาะก็ตั้งเลยนะครับครูจะเลือกใช้ ยี่สิบห้า มิลลิแล้วกันนะครับใช้ย่าน ยี่สิบห้า มิลลิแอมนะครับครูก็วัด วัดในจุดแรกคือจุดอะไรจุด เอ ที นะครับจุด เอ ที ก่อนเลย นะครับวัด เอ ที นะครับ เอ ที คือจุดไหน เอ ที ที่ครูต่อไว้คือจุดสีเหลืองกับฟ้าครูก็ถอดสีเหลืองออก เสียบอีกจุดหนึ่งนะครับ อ่า จุดหนึ่งนะครับแล้วครูก็วัดลงไปที่ สีเหลือง นะครับกับ สีฟ้าโดยสีแดงต้องเป็นสีเหลืองเนาะทีนี้ถ้าเกิดขึ้นอย่างเงี้ยกระแสเป็นไงกระแสมันเกินนะครับเราก็ต้องเป็นไง เพิ่มให้มันมากขึ้น ครูเพิ่มมาถึงย่านเอ่อใช้ ศูนย์จุดสองห้า เนาะนะครับอ่านแถวสองร้อยห้าสิบนะครับ เอ่อได้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าครูวัดได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับครูก็เขียนเลยหนึ่งร้อยยี่สิบห้า สำหรับ เอ ที นะ วี ที ไอ ไอ ที เนี่ยได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าแต่ในหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี้ยครูตั้งย่านที่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับย่าน ศูนย์จุดสองห้า ครูอ่านแถวเอ่อสองร้อยห้าสิบเนาะสองร้อยห้าสิบหารอะไรได้ ศูนย์จุดสองห้า ครับ สองร้อยห้าสิบหารอะไรได้ ศูนย์จุดสองห้า หาร หารเท่าไหร่หาร หนึ่งพัน ดังนั้นครูอ่านได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าครูก็ต้องมาหาร หนึ่งพัน ได้เท่าไหร่ นะครับ หาร อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าหาร หนึ่งพัน ครูได้ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า นะครับ มีหน่วยเป็นแอมป์นะครับเนาะมันไม่มีมิลลิห้อยท้ายนะครับเราอ่านหน่วยแอมป์ได้เลย ต่อมานะครับครูต้องการวัดที่ เอ หนึ่ง ครับ เอ หนึ่ง ของครูคือตรงไหนนะครับ เอ หนึ่ง ของครูคือจุด ที่จะเข้าตัวต้านทานตัวแรกนะครับก็วัดที่จุดนี้เนาะก็ถอดวัดในจุดไหนจุดนี้ตัวแรกเนาะตัวแรกก็ถอดวัดในจุดนี้นะครับครูก็ถอด ถอดอันที่มาจากสีเหลืองออกนะมาเข้าตัวต้านทานตัวแรกนะครับถอดออก อ่ะครูก็วัดเลย ทีนี้ครูก็ดูแถวสองร้อยห้าสิบเหมือนเดิมนะครับทีนี้ครูอ่านได้เท่าไหร่ อ่านได้ หนึ่งร้อยในย่าน ศูนย์จุดสองห้า นะครับอ่ะหนึ่งร้อยครูก็เขียน หนึ่งร้อย ในย่าน ศูนย์จุดสองห้า คือหาร หนึ่งพัน เนาะ นะครับก็ได้เท่าไหร่ร้อยหารพัน อ่าหาร หนึ่งพัน เนาะ ได้ ศูนย์จุดหนึ่ง แอมป์ครูได้ ศูนย์จุดหนึ่ง แอมป์นะครับทีนี้ เอ สอง ทำยังไงทำเหมือนกันต่อวงจรกลับเข้าไปนะครับ แล้วถอดสายที่มาจาก R ตัวแรกออกก็ได้นะครับถอดออก แล้ววัดในจุดนั้น นะครับก็คือตรง ตรงนี้นะครับวัด ทีนี้นะครับ ดูนะครับแต่แถวสองร้อยห้าสิบครูได้เท่าไหร่เนี่ย เออยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบ ประมาณสามสิบห้านะครับสามสิบห้านะครับครูก็เอาสามสิบห้ามาหารเท่าไหร่หารพันนะครับอ่า เท่ากับอะไรเอ่ย ศูนย์จุดศูนย์สามห้า นะครับ ห้า แอมป์ นะครับ ต่อมา เอ สาม นะครับ ก็คือถอดวัดตัวสุดท้าย อ่า ตัวสุดท้ายคือตรงนี้นะครับ ตรงนี้เส้นเดียวเนี่ยถอดออก นะครับ แล้วก็ทำการวัดมัน ครับวัดบ้านครูยังอ่าน เออครูยังตั้ง ศูนย์จุดสองห้า อยู่นะ ครูก็อ่านในแถว สองร้อยห้าสิบ นะครับ อ่านได้ เอ่อ ห้าสิบ สิบ ครูอ่านได้ สิบห้า นะครับ สิบห้า นะ เออใน ศูนย์จุดสองห้า นะ อ่านได้ สิบห้า ก็คือ สิบห้า หาร หนึ่งพัน นะครับ ศูนย์จุด ศูนย์หนึ่งห้า นะครับ แอมป์ นะครับ อ่า นะครับ ทีนี้ครูก็ได้เป็นไง ครบและสำหรับการวัดกระแส นะครับ จบแล้วเนาะสำหรับการวัดของในวงจร ขนานเสร็จสิ้นนะครับ ส่วนเรื่องการคำนวณทฤษฎีหรือนิยามของวงจรขนานเนี่ยนะครับ ให้พวกเรานะครับไปดูคลิปตามสัปดาห์เนาะเดี๋ยวในสัปดาห์ที่การเรียนการสอนที่เจ็ดเนี่ยครูจะลงคลิปนี้ให้เราดูนะครับ ฝากพวกเราดูและทำการบ้านด้วยนะครับ